ค่ะวันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆโดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรค น้ำเหลืองไม่ดีหรือว่ามีรอยจุดด่างดำรอยท่อไอเสียนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าใช้ครีมมานานแล้วมันก็ไม่หายสักทีนิวแนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวนี้มี3 step ด้วยกันเราต้องใช้3 step นี้ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะก็คือว่านิวเพิ่งเปิดลองใช้แต่ว่าใช้ได้ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะคะแต่ว่ามันไม่ได้หายไปเลยนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่ด้านแล้วแล้วก็มันดูจางลงมันดูนุ่มขึ้นนั่นเองนะคะจะมาแนะนำทีละตัวเลยก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกที่เราต้องใช้นะคะเป็นสารสกัดจากสตรอเบอรี่เบอร์รี่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือทาตอนตัวแห้งเลยห้ามเปียกน้ำแล้วก็รอประมาณ 3-5 วินาทีนะคะแล้วก็ถูออกด้วยมือของเราเนี่ยคือมันจะผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้จุดตรงนั้นที่เราต้องการให้มันหายเนี่ยมันจางลงหรือว่ามันนุ่มขึ้นนั่นเองนะคะส่วนตัวที่2เนี่ยตัวนี้นะคะตัวนี้ทาหลังอาบน้ำ คือเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็ทาแล้วก็นวดเบาๆบริเวณที่เราต้องการนะคะทาได้ทุกจุดเลยที่เราต้องการส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ step ที่3นะคะคือตัวนี้เป็นครีมเป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมของกลูต้าไทโอนนะคะก็คือว่าจะทำให้ผิวดูขาวขึ้นใสขึ้นนั่นเองนะคะส่วนอันนี้เลยคือว่าใช้มา 4-5 ครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกลุ่มที่ กลุ่มหนึ่งอะนะที่แบบว่า เป็นเฉพาะจุดอะเนาะคือแบบน้ำเหลืองไม่ดีมั่งโดนท่อไอเสียมั่งเป็นแผลเป็นบ้างเป็นจุดด่างดำบ้างไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ยังไงมันดีก็เลยมาแนะนำยังไงลองไปหาซื้อใช้กันดูนะคะ